สวัสดีครับพี่น้องครับกับวิถี Channel ใส่เบ็ดโฟมด้วยครับผมเหยื่อตับไก่สด ปกติผมบ่ใส่ถุงมือนะครับนะมาใส่เบ็ด แต่ว่ามื้อนี้ สุดทนอีหลี <laughs> กินอัน เหยื่ออันตับสดกับ ปอดแห้ง โอ้ยเหม็นที่สุดในโลก ก็ว่าได้ <laughs> มานี่ครับหมองใส่ โอ้ น้ำแห้งเร็วคักเด้อครับพี่น้อง นี่ละเบิ่งนี่ละ บ่ได้มาโดนละ เป็นเดือนละมั้งเดือนสองเดือนละ ใส่บ่หลายคันเด้อครับพี่น้อง เก้าคันสิบคัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มายาน้ำกันครับ นี่ละสภาพบึง บ่ได้มาใส่อยู่บึงนี่โดนครับพี่น้อง จนน้ำแห้งเบิดละ จนบัวงาม นี่เพิ่นมาใส่เบ็ดเหยื่อหวกครับพี่น้อง ปลากดสองตัวที่สร้างมีปลากดแต่ มันก็มีทุกปลาเหรอวะเนาะ <laughs> เป็ดคันยาวเนาะ
ใส่ทางไหนเป็นพุ่ม
นี่นี่ใกล้ๆสอง
ไหนคือบ่เห็น
สองสำคัญนี่ เจ้าใส่ทางไหนสันพุ่นบ่อ้อมทางพุ่นบ่ โอ้นี่ผมใส่นี่นี่สองสำคัญนี่ <laughs> ปรากฏเตียบ โอ้เบ็ดบักโอ้ว่ามันเบ็ดกบตัวนี้แม่
น้ำ เนียนเบ็ด
ปื๊ดสูงคักแท้
เบ็ดยัง
เบ็ดยังเนาะ
เนียน
โอ
แบบต้องเลือก
้ คันใส่เบ็ดยังนี่ใส่เหยื่อหยังหั่น
เนี่ยหัวขึ้นนี่แหละ
หัวคือเก่าน่ะติได้ปลาหยังครับ
ปรากฏ
เบิ่งพี่น้องเบ็ดพงเราปื๊ด
มื้อนี้บ่หมานมื้อนี้คู่มือนี่โอ้ปรากฏปักข้าว
นี่บ่
ซ้ำมีสองตัว
สองตัวติ มื้อนี้บ่หมานติมื้อนี้
มื้อนี้บ่หมาน
เครือกดปลาข้าวนี่เหยื่อหยังหั่นหัวคือกันนี่แหละติ
หัวคือกัน
โอ้ ปื๊ดพี่น้องเบิ่งแหน่ สองเมตรกว่า
ไม่กลัว
ไอ้ลาวอีกสูงร้อยเจ็ดสิบนี่ก็สูงกายของเราอีก ปื๊ด จักคันครับนั่น คันสมมุติว่าไปใส่หยังวะ
ห้าสิบก็ล่าแล้ว ห้าสิบก็เมื่อยแล้ว
ก็แต่ว่า ปลาได้หลายติ
ปลาหลายๆอาทิตย์ก่อนไปน้องเดิน
เฮ้ยสร้างว่าเถอะนะบัด
ซุปนี่
โอ้พุ่นบึงพุ่นว่ะ
แมนโอ้สุดยอด
เอาสร้างว่า
ชาวบ้านเขาบ้านแห
โอ้ บึงใหญ่ๆแม่นบับ
แมน
เออ
เอาเงี้ยตับไก่มาโชว์ดู
ใส่โชว์กันนะไปพี่น้องไปโชว์ตับไก่เล่าบึงกันนะ ใช่ล่ะเดี๋ยวเด้อ
ทำเลมันดีมึงนี่ทำเลมันเหมาะ
เหมาะอยู่แต่บ่กินเลี้ยงสวบนี่บ่ต้องห่วงเลย โอ้ไปน้องเดินก็ได้หลายคักติ
เดินได้หลาย แต่มาเห็นมึงนี่มันสวบมันเล่าใจเขากันเลยนะ
โอ้ยสวบเข้าไป
อยู่หันมันจะมีตองกายน้องเดินจะมีตองกายปลาข้าว
ว่าแต่บ่กิน เออสั่งมาแต่
ปลากด โอ้ลงลุยเลยนะ
ครับ นี่เห็นบ่อยู่ไกลนี่ โอ้บ่ทำการดอกสนะ โอ้บ่ได้โชว์เลย <laughs> ครับไทยบ่ได้โชว์เลยอุตส่าห์มีคนมาเบิ่ง
เฮ้ยแบบนี้มือมัน มีมือถือมือว่าถือกันละ
กับใส่อยู่พูนสองสำคัญ
อืม
เฮ้ยบ่แม่นหลายคันอยู่เด้ ฟังทางพุ่น แม่นครับ สายหลีด มันขาดดูตัว ครับ โอ้ย ก็สิโอ้ร้อนอยู่เว้ย
แสดงว่ามีน่ากินนั่น
ครับแต่ว่าบ่แม่นปลาไหลดอก เนาะ
ปลาไหลดึงแล้ว
คันปลาไหลมันลากไปล่ะโอ้ยบ่ได้โชว์จ้อย บ่ได้โชว์ผลงานเลย <laughs> สองคัน <laughs> ครับ ไปไอ้เพิ่นกลับแล้วครับพี่น้อง มาใส่เบ็ด เบ็ดเหยื่อหวกปรากฏสองตัว เออโอ้ย โอ้ยเห็นมันหมุนยาก โอ้ยชมดอกบัวตอนเช้าครับมางามครับแก โอ้โห บ่ได้มาโดนพี่น้องจนดอกบัวบาน ใส่น้อหางเจ้าน้อมิม <laughs> ไปยามเบ็ดครับ สายบ่ตึง เอ้ย อิหยังวะ สายตึงบ่ติตึงอยู่ แม่นเฮาก็สิมากิน กินอยู่พี่น้องบ่ติด ใส่เบิดนอปลาไหลบัดที่นี่ เป็นไหนหมดเป็นไหนหมด ปันนี่ไหมพี่น้อง โธ่ เอายังไม่หมด ยังพอมีรุ่นอีก สองสามคาร์ บางนาออด แน่ได้ขั้นนี่เป็นสีแปลกๆเป็นสีง่ายๆที่อยู่ไหม นั่น แต่สิอยู่ให้ว่าท่านละลากไปอยู่ โอ้ คือลากไปจังสั่น โอ้อยู่อยู่พี่น้อง ปอด หวานล้ำไหมแม่ อุ้ย อุ้ย บักใหญ่หนึ่งครับ ปาดโถ อือหือ นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยครับตัวนี้แม่ เทียบใส่กับหยังบุจังสีได้อื้อ เจอของใหญ่แล้วครับอนาคอนดา นี่นี่ อ้อคันนี้บ่ตึงสายบ่ตึง แต่ก็หลอนอยู่พี่น้อง เหยื่อหลุดเร็วโพดวะ ได้เจ้าอนาคอนดานี่ก็คุ้มแล้ววู้ตัวใหญ่หนึ่งไหมพี่น้อง อู้ย สายบ่ตึง สายไม่ตึง แต่ก็ถือเอาไปกินอยู่ครับ สงสัยสิตัวเดียวแขนๆโอ้ย ลงบ่ถึงพื้น อุ้ยตัวเดียว ก็โอเคพี่น้อง เน้นๆเลยตัวนี้ ของใหญ่อุ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัวเดียวเน้นๆ ไปพี่น้องครับสวัสดีครับ สุดยอด พูดแล้ว <laughs> ได้หนึ่งตัว <laughs> เฮ้อ เบ็ดบ่หลายคันใส่แต่ไต่เฉพาะน้ำมันจังสีครับ น้ำพุมจังสีน้ำตอไม้จังสัน เบ็ด หน่อยๆนึง เก้าคันสิบคัน ไปสวัสดีครับกับวิถี Channel เรียบร้อยกับการใส่ หาอยู่หากิน มื้อนี้ เย็นใหญ่ปลาไหลใหญ่ หนึ่งตัว เน้นเน้น เน้นแต่ปลาไหลใหญ่พี่น้องเห็นแล้ว กระลุด ลุดอยู่